ว่าเด้อชายสาธุเด้อค่ะสิยองไหวคุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ค่ะสิยกเสเก่าถวายใบใส่หัว ตัวผู้ขานามวรัตนาพรได้มาล่ำในงานค่ำคืนวันนี้อย่าขัดของน้ำน้องว่าทาผู้ว่าอินอยู่ฝ่ายมาปองใส่ปองให้มูยองลำกองสีดีธรณีน้ำสุมุนมุนมุนออกเอาทั้งเอาสับเสแก่ซอยรัตนาพรผู้หน่อยสิย่อไว้ใส่หัวสาธุเด้อผู้กิจคนครัวคนขัวในแห่งคำก่อนผู้สอนธนูโอยานีไกลทางทางคุณเจ้าบิดาพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาแต่น้อยมาให้ซอยสู้ศาสดาผู้ตรัสรู้สรู้หูความธรรมะให้มาชูมาซอยกันทางศีลอินทางป่าเทวดาทุกในเสียงหนูสะท้อนไปเท่าตัวถึงคนเบิ่งนางให้ได้จมน้ำหลังรัตนังธรรมันให้ซอยสู้น้ำอยู่คนภูเขาขันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไตเสกันคุณทุกท่านให้มาซอยมาช่วยมาดูมาล่ำซอยล่ำหรือปอดก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นลำบ่ขึ้นสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอย ดึงดึง
โอ้ลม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 โอ้ลมลมเอ้ยลมโอ้ลมลมลมหัวกุด เอาลมหัวกุดไปว่าเป็นเหนียวข้างข้างกันไม่ข้างเสียเสียข้างแล้วลมหัวกุดไปว่าเป็น
มาคนรีบวชนี่นี่แหละเว้ยคนหยุดให้เนี่ย
เจอลมหัวกุดไปว่าเป็น